ในห้วงที่ มีการหารือในห้วงการเยือนเนี่ย คิดว่าแน่นอนที่สุดเรื่องสถานการณ์อิสราเอลก็คงเป็นประเด็นหนึ่งที่ต้องหารือนะคะแล้วก็รวมทั้งในเรื่องตัวประกันซึ่ง เราก็คงไม่ละทิ้งโอกาสที่จะคุยกับทุกฝ่ายเพื่อที่จะช่วยเหลือตัวประกันของเราออกมานะคะส่วน ในเรื่องอีกอันเรื่องอะไรนะ เรื่องเจรจาหยุดยิงเรื่องเงื่อนไขเรื่องการปล่อยตัวประกันเนี่ยก็จริงๆหลายๆฝ่ายพยายามคุยกับทางอิสราเอลอยู่นะคะว่าให้หยุดยิง เพื่อที่จะปล่อยตัวประกันแต่ว่าอย่างที่บอกก็คือว่ามันเหมือนเงื่อนไขมันสวนกันไปมาเนี่ยคือฝ่ายอิสราเอลเองก็บอกว่าไม่หยุดจนกว่าจะปล่อยตัวประกันอะไรอย่างนี้เป็นต้นอย่างนั้นคิดว่าเป็นเรื่องที่ เมื่อคือเราก็อยากได้ยินข่าวดีอะแต่ว่ามันก็ มีเงื่อนไขและมีข้อจำกัดต่างๆอีกมากซึ่งมันก็ต้องตามต่อไปอะค่ะก็คงต้อง เรียกว่าอยู่กับความเป็นจริง ค่ะ